อ่ะดูตัวอย่างที่ห้านะครับ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเป็นโจทย์เกี่ยวกับการหาอนุพันธ์อันดับสูงนะครับ อันดับสูง แสดงว่าตรงนี้เป็นการดิฟกี่ครั้งลูกถึงจะตอบได้ สามครั้งจากโจทย์ที่เขาให้มาก้อนนี้ทั้งหมดอ่ะโจทย์อยู่ในรูปของการหารเฉพาะพจน์นี้หรอกครูเปลี่ยนให้อยู่รูปการคูณมันจะง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นครูเขียนโจทย์ใหม่นะ y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสามเหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิม ตามด้วยลบเท่าไหร่ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวกด้วยหกอะไร หก เอ็กซ์ กำลังเท่าไหร่ครับ อ่า ลบหนึ่ง กำลังเป็นหนึ่งขึ้นข้างบนกลายเป็นลบ ลบกลายเป็นบวก บวกกลายเป็นลบ แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ ดิฟครั้งที่หนึ่ง จากโจทย์ตรงนี้นะครับ โจทย์ให้มา y เพราะฉะนั้นเราก็หา y prime y prime ก็คือดิฟครั้งที่หนึ่งนะครับ ดิฟครั้งที่หนึ่งก็ดิฟจากโจทย์ก้อนนี้เลย ดิฟในใจเลยลูก สี่ เอ็กซ์ กำลังสามได้อะไร สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสอง อ่ะ ดิฟพจน์ที่สองได้อะไร ลบสี่ เอ็กซ์ กำลังหนึ่ง ดิฟก้อนที่สามก้อนนี้ได้อะไรครับ อ่า ลบหก เอ็กซ์ กำลังลบสอง อ่า เก่งมาก เสร็จแล้วนักศึกษาก็ดิฟครั้งที่สองของก้อนนี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดิฟก้อนนี้นะ ดิฟครั้งที่สอง มันก็จะกลายเป็น y double prime หรือ y double dash นะ พจน์ก้อนแรกได้อะไรครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่อะไร อ่า ยี่สิบสี่ x กำลังหนึ่ง ดิฟก้อนที่สองได้อะไร ลบสี่ ดิฟก้อนที่สามได้อะไร บวกสิบสอง x กำลังลบสามนะครับ ต่อไปเราก็มาดิฟก้อนนี้ต่อ เป็นครั้งที่สาม ก็จะได้ y อะไรครับ triple prime เท่ากับได้อะไร ดิฟก้อนแรก ยี่สิบสี่ ได้อะไร อ่า ได้ยี่สิบสี่ x ได้ยี่สิบสี่เฉยๆเนาะ อ่า ดิฟสี่ได้อะไรครับ อ่า ศูนย์ก็ไม่ต้องเขียน ดิฟก้อนนี้สุดท้ายครับ ได้ลบเท่าไหร่ สิบสอง สาม สามสิบหก x กำลังลบ สี่ แต่โจทย์ให้หาอะไร x เท่ากับ หนึ่ง อ่ะเพราะฉะนั้นก้อนนี้เราแปลงร่างโจทย์ให้อยู่ในรูปการบวกนิดนึง แล้วก็แทนค่า x ลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ลบ สามสิบหก ส่วนอะไรครับ
ส่วน x กำลังสี่
x กำลังสี่ เสร็จแล้วเราก็แทน x ด้วยเลขอะไร
เลขหนึ่ง
อ่าเลขหนึ่ง ที่ x เท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้น y triple prime เท่ากับ ยี่สิบสี่ ลบ สามสิบหก ส่วนเท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่งกำลัง
สี่
สี่ หนึ่งกำลังสี่มีค่าเท่าไหร่
หนึ่ง เท่าไหร่วะ
อ่า เท่ากับหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ยี่สิบสี่ ลบ สามสิบหก ติดลบเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ
สอง
ติดลบ สิบสอง พอได้ไหมลูก อันนี้ก็คือในเรื่องของอนุพันธ์อันดับสูง อ่า จดไปก่อน